สุดยอดอีกแล้วครับพี่ๆผลขนมไทย หนึ่งธันวาสัญจร กำแพงเพชร สองห้าสองสองสองครับ ฟันเลขห้าแล้วผมบอกพี่แล้ว ผมบอกพี่แล้วครับว่าให้แคปไว้ดูเป็นยังไง วันนี้ออกห้าสองให้พี่เห็นอีกแล้วหามาไม่เคยพลาด นอกจากพี่จะไม่ใส่ใจ เพราะห้าสองครับมันออกมาสองรอบแล้วผมบอกพี่จับตาเลขนี้ดีๆสัญจรทางภาคกลางสองห้าออกสองครั้งวันนี้ออกห้าสองยินดีด้วยครับแล้วผมบอกแล้วว่าให้ระวังเลขเบิ้ล ผมให้สี่คู่แต่ผมเน้น ห้าห้ากับสองสามสามมันบ่มาแต่ว่า ผมเจาะให้พี่เลยสองสองมามืดไม่มา ก็ขอโทษขออภัยด้วยวันนี้ทำเต็มที่แล้วครับบนล่างฟาดเรียบ ด้วยใครไม่ได้ก็ไม่ต้องมาด่ามาว่าผมนะครับเพราะผมให้พี่จริงผมไม่ได้หลังออกผมหามาให้พี่ผมหาสถิติมาให้พี่ผมวิเคราะห์ให้พี่ผมบอกพี่แล้วให้แคปใบนี้ไว้ดีๆยินดีด้วยครับใครไม่ได้ก็ไปต่อ ใครมีโชคกับผมผมก็ยินดีด้วยอย่าลืมแบ่งเงินไป ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลบุญจะได้หนุนนำครับวันนี้ยินดีด้วยครับ เรื่องเนี่ยแบบ ไม่พูดแล้วอ่ะแล้วก็พี่พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวจะพูดถึงรัฐบาลให้ฟัง รัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้ผมปล่อยเลขเด่นแล้วผมบอกพี่ตั้งแต่ถ้าผมทำคลิปแล้วรอบนี้นะครับ รัฐบาลมันออกวันอังคารซึ่งวันอังคารนะมันจะเป็นวันแข็งแต่ผมก็ วันอังคารที่ผ่านมานะผมแตกสามตัวครับก็คือมันออกหกสี่หก ห้าแปดผมให้สี่หกหกถ้าใครจำได้จำได้นะแตกสามตัวครับรอบนี้นะผมก็ยังชอบสี่กับหกสำหรับรัฐบาล รอบนี้นะผมก็ยังชอบสี่กับหกพี่ผมบอกพี่เลยแต่ว่าตอนแรกนะผมชอบสี่ แต่ผมเห็นหลายสำนักนะมีคนให้สี่ผมก็เลย เลือกหกเออ ผมก็เลยขอเลือกหกดีกว่าครับ เพราะว่า <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยนะผมเคยฟันสอง เออผมเคยฟันสองเหมือนกับ คนให้แนวทางคนนั้นไม่ขอพูดอะไรกันว่าใครแล้วสองไม่มารอบนั้นอะ รอบเนี้ยผมก็ชอบสี่นะแต่ว่า มีคนฟันสี่เยอะมากเลยรอบนี้มีคนให้สี่กับห้าผมขอเลือกหกแล้วกันแต่ผมมั่นใจว่า ไม่สี่ก็หกเนี่ยแต่มาแต่ผมขอเลือกหกแล้วกัน สำหรับรัฐบาลเนี่ย ผมขอเลือกเลขหก อ่ะ มันออกกวนประสาทผมบอกเลย รัฐบาลไทยไม่ต้องรอนานนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รอบนี้ฟันไปที่เลขหกนะจอให้มีหกศูนย์ หกสอง หกสามแล้วก็หกห้าพี่แคปไป รอบนี้นะผมก็ยังชอบสี่กับหกสำหรับรัฐบาล รอบนี้นะผมก็ยังชอบสี่กับหกพี่ผมบอกพี่เลยแต่ว่าตอนแรกนะผมชอบสี่ แต่ผมเห็นหลายสำนักนะมีคนให้สี่ผมก็เลย เลือกหกเออ ผมก็เลยขอเลือกหกดีกว่าครับ นี่ฟันไปที่เลขหกนะจอให้มีหกศูนย์ หกสอง หกสามแล้วก็หกห้าพี่แคปไป บอกแล้วครับไม่ต้องรอนานถึงเวลาแบ่งปันให้เลยนะครับใจแลกใจนะครับไม่บังคับเข้าบ้าน ก็เข้ามาแล้วนะครับใครเห็นคลิปนี้ขอให้มี บุญสัมพันธ์มีโชคร่วมกัน ไม่ขออะไรมากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งเป็นรายการโปรดนะครับสำหรับขนมไทยเราเข้ามาหกรอบนะครับแล้วก็ อยากจะบอกนะครับว่าตั้งใจนะครับแนวทางที่ให้ไปนะตั้งใจเวลาเข้าก็ยินดีเวลาไม่เข้าก็อย่าด่าอย่าว่ากันนะครับไม่ชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับถ้าชอบก็ดูนะครับเพราะว่าเป็นคนตรงเป็นคนใจแลกใจอยู่แล้วนะครับ หกที่ผมคัดให้พี่มีสี่คู่ หกศูนย์ หกสาม หกสองและหกห้าส่วนใบเต็มเป็นชุดสามตัวเดี๋ยวผมมาแบ่งปันนะขอคิดคำนวณก่อนนี่คือเลขหกครับหกศูนย์ หกสาม หกห้าแล้วก็หกสองใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เซฟไว้ดูบอกเพื่อนๆมาดูขอให้โชคดีขอให้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะครับ